ข่าวดี สุนทรแจ้ง 15 มค.เช็คสิทธิ์บัตรสีชมพู รับเงินประกันรายได้ยางพารา กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันเป็นประจำครับกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวสวนยางบัตรสีชมพูได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ บัตรสีชมพูลุ้นข่าวดี บอร์ดสุนทรแจ้ง 15 มค.นี้ ตรวจสอบสถานะรับสิทธิ์ เงินประกันรายได้ยางพารา ได้รับเงินแน่ในส่วนของน้ำยางสด และน้ำยางก้อนถ้วย ยกเว้นยางแผ่นดิบที่ราคาสูงกว่าราคาประกัน ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 เห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จำนวน 1,834,087 ราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ 18,286,186.03 ไร่ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ 6 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงมีนาคม 2564 ราคายางที่ประกันรายได้กำหนดให้ยางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด DRC 100% อยู่ที่ 57 บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย DRC 50% อยู่ที่ 23 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ผลผลิตยางแห้ง 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน ยางก้อนถ้วย 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน รายละไม่เกิน 25 ไร่ โดยแบ่งสัดส่วนรายได้แก่เจ้าของสวน 60% และคนกรีด 40% ล่าสุดเคาะจ่ายส่วนต่างประกันราคายางมา2 งวดแล้ว ใครยังไม่ได้รับเงิน นายสุนทรรักวงศ์กรรมการการยางแห่งประเทศไทย บอร์ดกยท.เผยถึง ความคืบหน้าเงินประกันรายได้ยางพารา ที่รับ โอนงวด2ในวันนี้ โดยเฉพาะชาวสวนยางที่เคยได้เฟสแรก ทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพู ส่วนคนที่ไม่ได้เฟสแรกต้องรอ เพราะติดปัญหาการรับรองสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจากคณะทำงานระดับตำบล ที่ไม่แล้วเสร็จ แต่คาดว่าน่าจะเรียบร้อยภายในวันที่ 15 มกราคม 2563 ซึ่งรวมไปถึงคนกรีดยางบัตรสีชมพูด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่เคยได้เฟสแรก เงินงวดแรกและ งวด2ยังไม่เข้าบัญชี สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงข้อมูล เช่น เพิ่มแปลง ขอปลูกแทน เปลี่ยนชื่อนามสกุล หรือไปปิดบัญชีธกส.และกรณีอื่นๆ เช่น เจ้าของสวนเสียชีวิต ติดคุกไปต่างประเทศ เจ็บป่วย อย่างไรก็ดี หากมีข้อสงสัยประการใด โปรดติดต่อกยท.สาขาที่ท่านมีทะเบียน นายสุนทรกล่าวว่า ผมอยากให้ทุกคนทำสวนยางยั่งยืน คือทางออกของรายได้ที่แท้จริง มองว่าการประกันรายได้ จึงเป็นเพียง การเยียวยาชั่วคราวในยามยาก เหมือนยาพาราเซตามอล แก้ปวดไข้แต่รักษาโรคไม่หายขาด อย่างไรก็ดีนะครับ พี่น้องชาวสวนยาง ลองตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.rubber.co.th/gir/index เบื้องต้นก่อนนะครับ หากสงสัยหรือไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน สามารถ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กยท.สำนักงานใหญ่ กยท.สาขา กยท.จังหวัดทั่วประเทศนะครับ เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินประกันราคายางพาราได้นะครับ ทางแอปพลิเคชันของธกส. เอโมบายได้ตลอด 24 ชั่วโมง จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกยางพารานะครับ สามารถตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินด้วยตนเองได้ที่ chongko.inbaac.com นะครับ จากนั้นกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ เสร็จแล้วกดค้นหา หากเงินเข้าระบบแล้วจะมีการแจ้งว่าโอนเรียบร้อยแล้ว แต่หากยังไม่เข้า ให้รอข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งธกส.จะทำการโอนให้เสร็จสิ้นภายใน 3 วันทำการนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารสำหรับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวสวนยางบัตรสีชมพูนะครับที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ จงอยู่ดีมีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ